สวัสดี 57 วัน วันนี้ไม่ได้ถ่ายตอนตื่นนอนนะ วันนี้ถ่ายตอนที่อยู่ออฟฟิศแล้ว ถ่ายตอนที่ทาครีม กันแดดแล้ว ทุกอย่างลงหมดแล้ว หน้าก็จะประมาณนี้ อันนี้แสงธรรมชาติ อยู่ตรงหน้าต่างเนี่ยแหละ ถ้าจะไปท้าแดดก็ยังไงอยู่ เพราะมีความรู้สึกว่าหน้ายังไม่พร้อมที่ไปท้าแดดขนาดนั้น เหมือนประมาณว่าอาจจะรอให้สัก 4 เดือน เดือนที่ 4 เดือนที่ 4 เข้าเดือนที่ 4 ไปปลายเดือนเงี้ย เราถึงจะกล้าที่จะแบบ แบบออกแดดแบบโดยที่ไม่มีอะไรปกป้องอะไรเงี้ย อันนี้ก็ให้ดูว่าที่ฝนบอกว่าเฮ้ยมันโอเค คือฝนโอเคกับมันเวลาที่ทาครีมกันแดดแล้วเนี่ยทำไมถึงชอบใช่ป่ะ เพราะว่ามันทาแล้วมันก็เหมือนกับครีมรองพื้นอย่างหนึ่งที่บางๆ ไม่ได้หนักหน้าไม่ได้อะไรอะไรเงี้ย มัน เงาเงาชอบแบบนี้อะไรเงี้ย ให้มันดูเข้มๆนิดนึงอะไรเงี้ย อ่ะ ดูงี้แล้วกันเนี่ยประมาณเนี้ยมันจะประมาณนี้ ออกไปข้างนอกก็ไม่แต่งหน้า ก็ไม่อะไรก็อย่างนี้ ซึ่งแต่ก่อนนี้ถ้าไม่แต่งหน้าคือมันจะเห็นเต็มไปหมด ก็คือกะลอยนะ มันก็เต็มไปหมดอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือหายไปก็เหลือแต่กระลึกตรงใต้ตาอะไรแค่นั้น มันโอเค มีความสุข กับวันนี้ <laughs> มันได้แค่นี้มันโอเคแล้ว มันก็ไม่ได้ปัดแก้มมันก็ชมพูชมพูของมันเองนะ นี่ก็มาอัปเดตให้ดูว่าตอนกลางวันเราหน้าเราเป็นแบบไหน มันก็จะเป็นแบบนี้ พอเวลาทาครีมออกไปข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้ นะ ตื่นขึ้นมามันก็อีกแบบหนึ่ง ส่องสักนิดหนึ่ง อ่ะ ให้ดู มันลอกเยอะ ลอกหมดแหละ พอใจกับมันแหละ จนถึงวันนี้แล้วก็เหลืออีกเดือนนึง ก็มาดูว่าจะได้แค่ไหน โอเค งั้นก็แค่นี้แล้วกัน อัปเดตต่อพรุ่งนี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย